สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรามาดูนะ เรื่องราวนะของเขาเรียกนะ คนเล่นพระ
สนุกสิตอนนี้
นะ เรื่องราวของคนเล่นพระเขาเรียกว่า ดูเก่าให้เป็นได้ตังค์นะเหมาพระ บ้านได้ ก็ปลอดภัยจากพระเก๊ไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับ วันนี้ก็ น้องไปเหมาพระมาให้ นะ ตรวจตาดูแล้วนะครับว่าใช้ได้ อ่า นะ ตรวจตาดูแล้วว่าใช้ได้ นะครับ ก็ทยอยนะขนพระกันลงมา อ้าว นี่ก็เป็นพระเครื่องที่นะครับอยู่เมื่อวาน อันนี้น้องแชร์พี่ขอน้ำมะนาวที่เขายำปลากระป๋องหน่อยดีฟ้าเนี่ยบอกให้เขาน้ำมะนาวล้างให้พี่หน่อย โอ้โห อ้าวนี่จัดที่เลี้ยงไว้ข้างหน้าเลยลูก
อ่ะจัดแล้วอ่ะ
นะเดี๋ยวต้องหาที่วางก่อนแล้วก็อี้วางก่อนแล้วก็เนี่ยโต๊ะหน้าเนี่ยเลี้ยงให้หน่อยลูกจัดที่เลี้ยงไว้ข้างหน้าเลย นะครับ
เดี๋ยวพี่จะเหนื่อยไหมเราให้ผมไปลงตลาดเลยก็ได้
ไม่เป็นไร คือการสร้างนะฮะ เขาเรียกอะไรนะคอนเทนต์ ให้ คนที่อยากจะเล่นพระอ่าที่จะนะมันเป็นเรียลลิตี้ของชีวิตคนเล่นพระจริงๆมันไม่ใช่แค่เราเห็น ใน YouTube หรือเห็นในไลฟ์สด เราต้องเห็นว่าเวลาเขาซื้อพระเขาเช่าพระเนี่ยเขาซื้อเขาเช่ากันยังไง เนี่ยอันเนี้ย พอตอนอยู่อย่างเงี้ยดูไม่มีค่าแต่พอแยกไปใส่ตลับทองตลับเพชรเป็นไง
อือฮึ
แพง นะครับแล้วแบบเนี้ยผมบอกกันเพื่อนแหละครับเนี่ยคือพระ ที่ไม่ได้อยู่ในสนามคือพระอยู่ในสนามนะยังมีแท้มีโอกาสมีแท้มีเก๊ปนกันถูกไหมฮะ แต่อย่างเงี้ยพระที่เขาทำบุญ ไว้ไม่ได้มีใครเคยนะ นะเอาพระเก๊เข้ามาขายเขาเลยเนี่ย อ่า ไม่สบายดีขึ้นหรือยังต้องบอกว่ายัง พรุ่งนี้นะครับใครที่จะเดินทางมาหาผมถ้ายังไม่เดินไม่ไม่เดินทางมานะ บอกเลยครับนัดไปเป็นวันพุธหน้า นะอันนี้ประกาศเลยนะครับว่าสำหรับคนที่จะเดินทางมาหาผมพรุ่งนี้ ผมขอโทษนะครับ นะผมขอให้เป็นวันพุธหน้า นะวันพุธหน้าค่อยเดินทางมา วันพุธนี้ผมน่าจะไม่ไหว นะครับวันนี้
ใช้โพสต์เฟซเอาน่าจะดีกว่า
ไม่สบายหนัก อ่าวันนี้ไม่สบายหนักนะครับ เดี๋ยวรบกวนแอดมินนะแจ้งในเพจด้วยนะครับว่าใครที่ยังไม่เดินทางมาผมขอโทษขอเป็นพุธหน้าวันนี้ไม่ไหวแล้ว อ้าว สวัสดีครับมีอะไรตื่นเต้นไหมลูกชุดนี้ เนี่ย
ก็มีพระไอ้
เนี่ยอันนี้คือคุณต้องแยกให้ออกนะระหว่างระหว่างพระที่เขาทำบุญมาเก็บไว้ อ่ากับพระที่เขาเนี่ย เล่นกันในสนาม เนี่ยทุกคนแหละครับใฝ่ฝันจะเข้าบ้านคนได้จะเข้าไปซื้อพระบ้านได้เพราะอย่างน้อยอ่ะเนี่ย มันเป็นพระแท้เกือบทั้งหมดไง อ่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นพระแท้เกือบทั้งหมด และมีโอกาสได้พระฟุกไปอย่างนั้น อ่า หนึ่งเป็นพระแท้สองมีโอกาสได้พระฟลุก นี่ เดี๋ยวเราไปดูว่าในเนี้ยมีพระอะไรกันบ้าง นะครับ อันนี้คือเขาเหมายกหิ้งกันมาเลยนะเราก็ต้องยอมใจคนเหมาเหมือนกัน อ่าเขาเหมายกหิ้งกันมาเลย ครับมาโอเค อันนี้นะเป็น บูชาพระพิฆเนศ อันนี้เป็นนะ บูชานะครับ อ่าพระสยามเทวาธิราช อันนี้เป็นบูชาหลวงปู่เพิ่มวัดสันเพชร นะครับ องค์นี้ อ่ะ เนี่ยดินอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่าดินไทย ดินอย่างนี้ ถ้าอยู่ในพระบูชา ก็มักจะเป็นพระแท้ อ่าถ้าของเก๊เนี่ยเขาก็จะเอาดินมาพอกเอามือป้าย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 เอาดินเนี่ย นะครับเขาใช้พอกค้ำ ค้ำทรงพระอ่าค้ำทรงพระ ไม่ให้ยุบเพราะพระเนี่ย เนี่ยเขาทำบล็อกมานะเป็นบล็อกใช่ไหมฮะเป็นบล็อกเทียนเนี่ยเขาก็พอกเพื่อไม่ให้พระยุบไม่ให้บิดเบี้ยวเนี่ยก็เอาดินเนี่ยนะครับพอกขึ้นโครงไว้ อันนี้เป็นบูชา นะพ่อปู่ชีวกโกมารภัจยังไม่หมด นี่ยังมีอะไรนะมีอีกถุงนึงนู่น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 ต้องบอกว่านี่
จะจะสุขาว
โอ้โหนี่ครับ
จะสุขาว
เนี่ยชีวิตของคน นะครับ ที่เล่นพระหารายได้กับพระเนี่ยก็เหมาพระบ้านแบบนี้มา อ่าบูชา นะครับ หมอพ่อปู่ชีวกโกมารภัจ อ่า ซึ่งนะ นะ หมอชีวกโกมารภัจเนี่ยคือหมอประจำนะตัวของพระพุทธเจ้า นี่คือหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้า เนี่ยถ้าดินแบบนี้นะ อยู่ในพระบูชาช่วงปีสองสี่กว่าจนถึงสองพันห้าร้อยสิบกว่าเนี่ยก็แท้เลย ดูรูปหล่อพ่อเงินดอนยายหอมแพงๆกระดินเนี่ย ครับ
คือเขาให้เขาเขาบอกว่าต้องเอามาให้หมดถ้าไม่หมด
เขาเขาเขาเสียดาย
แยกชิ้น เขาก็ไม่ขายไงก็เลยต้องเอายกหมดบ้าน
ยกหมดบ้านโอเค
ใช่
คือจริงๆอะพระบูชาศิลาแรงแบบเนี้ย ถ้าถามผมนะแบบเนี้ยเซียนพระเนี่ยบอกว่าไม่เล่น
อืม
เพราะจะเล่นแต่เนื้อโลหะแต่จริงๆแบบเนี้ยบางอย่างมีอายุหลายร้อยปีเก่านะแล้วแล้วตอนไปทำบุญจากวัดอะถ้าวัดไหนอะเขาขุดเจอพระบูชาศิลาแบบนี้เขาเปิดทำบุญแพงนะ
อืม เก้า ใช่ ผม
เนี่ย
ผมไปเจอบ้านเนี้ยเขาบอกเป็นครูอุ้ยเขาเกิดมาเขาก็เห็นแล้วเนี่ย
จริงเนี่ยพระบูชาศิลาแรงเนี่ยผมบอกเลย เนี่ยถ้าเกิดถามว่าคุณค่าเนี่ยที่เป็นเนื้อศิลาแรงเนี่ย เก่า เก่ากว่า อ้าวพร้อมกันหรือยัง พร้อมจะไปรื้อพระกันหรือยังมีบูชาพ่อเปิ่นไหมปู่เพิ่มสันเพชรท่านก็เก่งนะผมจะบอกให้อันนี้น่าจะอุดของ โอ้โหนี่ครับ เนี่ยพระบ้านจริงๆ แยกเนื้อดินให้พี่พอเนื้อโลหะเนื้อโลหะ ไม่ เนื้อโลหะเนี่ยเราสามารถเก็บได้
อืม
อ่าแต่เนื้อดินเนี่ยเนื้อดินเนี่ยเดี๋ยวแตก
อืมเก็บเนื้อดินรวมไปเลยใช่ไหม
ไม่เนื้อดินแยกออกมาเนื้อโลหะช่าง ท่านไม่เป็นไรเพราะท่านไม่แตก
ชาคอปเปอร์
บูชาพ่อเปิ่นไม่ไม่ไม่มี บ้านนี้แต่มีบูชาปู่เพิ่มสันเพชร ผมว่าเนี่ยเป็นผงพุทธคุณ เนี่ยที่อุดอยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นผงพุทธคุณ นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราก็ ผมก็มีความสุขเนี่ยได้นั่งดู พระที่ เขาเรียกอะไรอ่ะพระที่เคยเห็นแล้วเราก็เบื่อต้องเอาที่แบบไม่เคยเห็นนะมันถึงจะตื่นเต้น
มีพ่อกลวยไหม
ฮะ
พ่อกลวย
ไม่แน่ใจว่าบ้านนี้จะมีพ่อกลวยหรือเปล่า
แปลกๆ
เนี่ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นพระที่เขาทำพิมพ์มาคู่นี้เก่านะ อืม
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เก่า
อ่ะไม่เป็นไร
ลงซิ่ว
คือบางบ้านน่ะ เมื่อท่านไม่ได้ดูแลไม่ไม่ได้ดูแลแล้วนะ
ใช่
พระเขาก็จะคือแบบไม่ได้กราบไหว้บูชา อ่ายุคพ่อแม่เนี่ยกราบไหว้บูชา นะครอบครัวก็อยู่ดีกินดี นะพอยุคลูกเนี่ยไม่ได้กราบไหว้บูชาท่านก็มีอันจะนะอยากจะไปอยู่กับคนที่อยากจะบูชา ว่าอย่างนั้น
อันนี้ผมว่าเขาเล่นกันนะ
พระบอใช่ไหม
พระวิษณุอะไรสักอย่างไหมพี่
พระวิษณุกรรมเหรอ
ใช่ไหมพระวอพระวอต้องถืออย่างนะ
อันนี้น่าจะเป็นพระวิษณุกรรม นี่ อ่ะมา ก็ ถ้าใครอยากนะ ได้อะไรก็มา ในขันนี้ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ไม่ได้ดูเนี่ยก็ดูสดๆร้อนๆเนี่ยเอา เนี่ยเดี๋ยวไปลื้อให้ดูกันแต่มีประหลัดน่าจะประหลัดดีๆหลายหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ประหลัดอย่างเงี้ยใช้ได้หมดนะครับ บอกพระเกจิเก่งๆต้องทำประหลัดขิกได้ก่อน เอาถาดเนี้ยใครเอาเนี่ยเอาหกพันเนี่ยพร้อมขันด้วย เอาหกพันพร้อมขัน นี่หกพันพร้อมขัน จะมีหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ท้าวเวสไม่น่าจะมีมานะ อ่าเนี่ยเอาหกพันพร้อมขันเนี่ย นะ คือประหลัดขิกเนี่ยก็ต้องมีเอ้ยอันนี้พ่อเมฆเนี่ยนี่พ่อเมฆลำกระดาน ถ้าหยิบมานี่พ่อเมฆเลย ครับ หกพันพร้อมขัน น่าจะแพงไป ผมใส่ไข่ปลาก่อนแล้วกัน อ้าวเราไปดูว่าอันนี้มีอะไรบ้าง ประหลัดขิกพ่อเมฆลำกระดานอ่านี้นะใช้ ใช้ดีในด้านเมตตาค้าขาย ประหลัดขิกโอ้ประหลัดขิกพ่อเมฆเยอะเลย อ่ะผมใส่ไข่ปลาไปแล้วเนาะเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้ามีใครมาเปิดพระเราวัดใจเนี่ยนี่พ่อเมฆล้วนๆเลยครับเขาต้องไปทำบุญกับพ่อเมฆวัดลำกระดานมาแน่ นะแอดมินไข่ปลาขึ้นมาที่สมบูรณ์แล้วนะ โอเคนี่พยัน นี่พยัน เดี๋ยวยังไม่ดูพระเล็กไง พระองค์ครูเนี่ยพระแก้บนเนี่ยมีเต็มเลยพระองค์ครู นี่พระองค์ครูเห็นไหมทำไมคนแต่ก่อนเนี่ยเก็บ พระองค์ครู เนี่ยเยอะ เนี่ยสมเด็จมันๆยังไม่นับ นะครับ พระองค์ครู ผมตีราคาไว้หกพันนะเมื่อกี้นะ สมเด็จสวัสดีครับ พระแท้ทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไร ถ้าแบบเมื่อกี้มีใครใจถึงวัดหกพันไปจะคุ้มไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน